สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซนโอเซนจังเหมือนเดิมนะฮะวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล 4 คู่นะครับ เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นซุปเปอร์คัพของสเปน และก็อิตาลีซุปเปอร์คัพและก็คาราบาวคัพของอังกฤษ ก่อนอื่นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ AIA Sport มั่นคงปลอดภัยฝากถอนอัตโนมัตินะครับ ใครอยากมาสมัครเว็บเดียวกับแอดมินก็มาสมัครได้นะครับ หรือใครนะครับเป็นคอบอลชอบแทงบอลนะครับ และอยากได้ทีเด็ดไปเป็นแนวทางในการทำกำไรของตัวเองนะครับไปเล่นเว็บตัวเองได้นะครับ ผมเล่นอยู่เว็บไหนก็เข้ามารับทีเด็ดในกลุ่มไลน์แอดมินได้เลยนะครับ มีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ ใครสนใจก็เข้ามากันได้นะครับผม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะฮะหรือใครอยากสมัครก็มีลิงก์แปะอยู่ข้างล่างนะครับ หรือยังไม่มั่นใจเข้ามาในกลุ่มไลน์ก่อนก็ได้นะครับผม 4 คู่ครับผมวันนี้คู่แรกครับผม เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับนอริชซิตี้คู่ที่ 2 สเปนซูเปอร์คัพนะฮะบาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริดคู่ที่ 3 เป็นอินเตอร์มิลานพบกับยูเวนตุสนะฮะคู่ที่ 4 ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับ เชลซีนะครับ มาดูคู่แรกกันนะฮะเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับนอริชซิตี้ตารางคะแนนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่ 5 แข่ง 20 ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิง 37 เสีย 27 มี 34 คะแนนนะฮะ เจอกับนอริชซิตี้อันดับสุดท้ายของตารางนะฮะ แข่ง 19 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 13 ยิง 8 เสีย 42 มี 10 คะแนนนะครับ ตามหลังนิวคาสเซิลและเบิร์นลี่อยู่แค่แต้มเดียวนะฮะ ถ้าแบ่งแต้มได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับนอริชเกมนี้ มาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับ เป็นทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะไป 3 ครั้ง และก็เสมอกันไป 2 ครั้งนะฮะ สกอร์สูง 3 ใน 5 เกมนะฮะ สูงครึ่งแรกก็มี 3 ใน 5 เกมเหมือนกันนะ มาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับ เวสต์แฮม 3 นัดล่าสุดนี่ชนะรวดนะครับผม แล้วก็แพ้ไป 2 เกมก่อนหน้านั้นนะแฮนดิแคปต่อรอง 3 นัดล่าสุดชนะนะครับผม แล้วก็แพ้ 2 เกมเหมือนที่แข่งเลยนะ สกอร์สูง 4 ใน 5 เกมนะครับ สูงแรกมีทั้ง 5 เกมเลยนะ เกมในบ้านของเวสต์แฮม 5 นัดล่าสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ดนะฮะใน FA ครับใช่ปะสกอร์สูงมี 2 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรกมีทุกเกมเลยนะครับ มาดูทีมเยือนกันบ้างครับผมนอริชซิตี้ 5 นัดล่าสุดชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เลยนะครับ ล่าสุดนี่ก็คือบุกไปชนะชาร์ตันแอตแลนติกใน FA ครับนะฮะ ชนะไป 1-0 นะ แล้วก็แพ้รวดเลยนะครับผมก่อนหน้านั้นแพ้คาบ้าน 3 นัดติดเลยนะแฮนดิแคปต่อรองชนะแค่ 1 เกม แล้วก็สกอร์สูงมี 2 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรกก็มี 3 ใน 5 เกมครับผม เกมเยือนของทางนอริชซิตี้ 5 นัดล่าสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับ ผลงานไม่ดีเท่าไหร่นะครับในลีก สกอร์สูงก็มี 3 ใน 5 เกม สูงแรกก็มี 2 ใน 5 เกมเหมือนกันนะครับ กลับมาดูที่หน้าเว็บกันนะฮะ เป็นเวสต์แฮมต่อ 1.5 นะครับ แอดมินว่ามีลุ้นอยู่นะครับเวสต์แฮม 1.5 เนี่ยหลังๆมาฟอร์มดีแล้วนะครับชนะ 3 นัดติดเลยนะแอดมินว่า 1.5 เนี่ยราคากินเลยนะครับดูรองดิน้ำล้นน่ะมันไม่น่าได้นะฮะถ้าเวสต์แฮมชนะ 1 ลูกรองได้ตั้ง100 กว่าบาทนะโต๊ะต้องออกเพิ่มนะฮะ เพราะฉะนั้นแอดมินว่ายังไงเวสต์แฮมก็มานะครับ 1.5 สกอร์สูง 2.5 กดได้นะฮะน้ำอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็มาแน่ๆผมน้ำน้อยนี่แหละมันจะได้นะฮะแต่ว่าถ้าไปหวังน้ำเยอะเนี่ย 3.25 หรือ 3 เนี่ยมันน้ำเยอะมันไม่ค่อยได้อาจจะจบที่ 3-0 หรือเปล่าประมาณนี้นะครับถ้าจบ 2-1 ก็กดต่อตายแต่แอดมินว่านอริชอาจจะยิงประตูไม่ได้นะฤดูกาลนี้แข่ง 19 เกมยิงได้ 8 เกมเองนะฮะสูงแรก 1 ลูกเนี่ยรอเวลานะฮะอาจจะมา 2 ลูกเลยก็ได้ครึ่งแรกและครึ่งหลังมาตบท้ายอีก 3-0 นะฮะให้ต่อ 1.5 นะครับแล้วก็สูง 2.5 นะฮะประมาณนี้ มาดูคู่ที่ 2 ครับผมบาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริดนะฮะเป็นบอลถ้วยของสเปนนะผมก็เลยจะยกเอาตารางคะแนนนะครับของ ลาลิก้ามาให้ดูนะฮะบาร์เซโลนาอันดับ 6 แข่ง 20 ชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 4 ยิง 31 เสีย 23 มี 32 คะแนนนะครับตามหลังอยู่อย่างเยอะเลยนะครับตามหลังมาดริดอยู่ 17 คะแนนเลยปะเกือบ 20 คะแนนนะมาดริดอยู่อันดับ 1 แข่ง 21 ชนะ 15 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิง 45 เสีย 18 มี 49 คะแนนนะครับฟอร์มดุอยู่นะมาดริดมาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับเป็นทางมาดริดชนะไป 4 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับหลังๆมาเนี่ยเจอกันในลาลิก้า 5 นัดล่าสุดเนี่ยแล้วก็สูง 3 ใน 5 เกมนะ 3 เกมล่าสุดนี้สกอร์สูงหมดเลยนะสูงแรกก็มี 3 ใน 5 เกมนะครับมาดูเจ้าบ้านครับผมบาร์เซโลนา 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครนะครับ 5 นัดล่าสุดแฮนดิแคปต่อรองได้แพ้ไป 3 เกมเลยนะชนะแค่เกมเดียวสูงก็มี 2 เกมนะสูงแรกมี 4 ใน 5 เกมครับผมเกมในบ้านของทางบาร์เซโลนาครับผม 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลเบติส 0-1 นะครับ แล้วก็สูงมีแค่เกมเดียวสูงแรกก็มีเกมเดียวนะครับแมตช์ล่าสุดที่เปิดบ้านชนะเอลเช่ 3-2 นะครับสกอร์สูงมีแค่เกมเดียวนั่นแหละมาดูเรอัลมาดริดเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 เกมนะสกอร์สูงก็มี 3 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรกก็มี 4 ใน 5 เกมครับผมเกมเยือนของทางมาดริด 5 นัดล่าสุดชนะ 4 แพ้ 1 นะครับ มีแพ้ที่บุกไปแพ้เกตาเฟ่ 0-1 นั่นแหละนอกนั้นก็ชนะหมดเลยนะครับแฮนดิแคปต่อรองก็ชนะ 4 แพ้ 1 สกอร์สูง 3 ใน 5 เกม สกอร์สูงครึ่งแรกมี 4 ใน 5 เกมนะครับ กลับมาดูที่หน้าเว็บกันนะครับเป็นเรอัลมาดริดต่อ 0.5 นะครับ แอดมินก็ยังมองไปว่าเรอัลมาดริดนะฮะ แล้วก็บาร์ซ่ามันก็ฟอร์มไม่ดีด้วยนะ ยังไงมาดริดก็ใส่เต็มนะ 0.5 หรือ 0.75 ต่อทุกราคาเลยนะฮะมาดริด เอาง่ายๆ คู่นี้แอดมินให้ต่อทุกราคานะฮะ 0.5 0.25 หรือใส่เสมอเลยใส่ 0.75 แล้วก็ 1 ลูกใส่ไปได้หมดเลยนะฮะ ให้ทีมเยือนนะครับผมเป็นมาดริดต่อนะฮะให้ต่อทุกราคานะครับ สกอร์สูง 2.5 มาแน่นอนนะผมอาจจะชนะ 2-1 หรือไม่ก็ 3-1 นะครับบุกไปชนะ 2-1 3-1 ประมาณนี้นะฮะไม่ 1-0 แน่ๆ บาร์เซโลนาอาจจะยิงได้ 1 ลูกแต่มาดริดก็อาจจะยิงได้ 2-3 ลูกเลยแหละ แล้วก็สูงมาแน่นอนนะครับ กด 2.5 หรือ 2.75 ไว้ได้นะครับ ดูดิขนาด 2.75 ราคายังน้อยอ่ะ ราคายังไม่ล้นเลย มาดูคู่ที่ 3 ครับผม อินเตอร์มิลานพบกับยูเวนตุสนะฮะ เป็นบอลอิตาลีซุปเปอร์คัพนะฮะ แอดมินก็จะขอยกเอาตารางกัลโช่เซเรียอามาให้ดูนะฮะ อินเตอร์มิลานเจ้าบ้านนะครับ แข่ง 20 ชนะ 15 เสมอ 4 แพ้ 1 ยิง 51 เสีย 16 มี 49 คะแนนนะครับ อยู่อันดับ 1 ของตาราง เจอกับยูเวนตุสอันดับ 5 นะฮะ แข่ง 21 ชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 5 ยิง 32 เสีย 21 มี 38 คะแนนนะครับมาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับ เป็นยูเวนตุสชนะไป 2 ครั้ง แล้วก็อินเตอร์ชนะ 1 ครั้ง ล่าสุดนี่เสมอกันในบ้านอินเตอร์มิลาน 1-1 นะครับ แล้วก็สูง 2 ใน 5 เกม และสูงครึ่งแรกมี 4 ใน 5 เกมเลยนะฮะ มาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดครับผมอินเตอร์มิลานชนะ 4 ใน 5 เกมนะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 สกอร์สูง 3 ใน 5 เกม แล้วก็สกอร์สูงแรกมีทุกเกมเลยนะฮะเกมในบ้านของอินเตอร์ชนะรวดนะครับผม 5 นัดติดไม่แพ้ใครเลยนะ เสียแค่ประตูเดียวที่เจอลาซิโอนะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สกอร์สูง 2 ใน 5 เกม และสูงแรกมี 4 ใน 5 เกมนะครับอินเตอร์มิลาน มาดูทีมเยือนครับผม 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 2 นะครับ สกอร์สูงมีแค่เกมเดียวนะล่าสุดที่บุกไปชนะ RS โรม่านะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 เกมนะครับก็สูงครึ่งแรกมีทุกเกมเลยนะครับ เกมเยือนของทางยูเวนตุส 5 นัดล่าสุดนะฮะ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะ ล่าสุดนี้ก็บุกไปชนะโบโลญญาแล้วก็โรม่านะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 แพ้ 2 สกอร์สูง 2 ใน 5 เกม สูงแรกมี 5 เกมเลยนะครับ สูงแรกจะมาง่ายนะครับผมบอลอิตาลี กลับมาดูที่หน้าเว็บกันบ้างนะครับ เป็นทางอินเตอร์มิลานต่อที่ 0.75 แล้วก็ 1 ลูกแล้วก็ 0.5 นะครับตามราคานะ สูงครึ่งแรกน้ำไม่ล้นนะแอดมินว่ามาแน่ๆ 1 ลูก แต่ก็ต้องรอ 0.75 ให้ราคาขึ้นก่อนนะค่อยกดนะครับ แล้วก็สกอร์สูง 2.5 เนี่ยแอดมินว่ามานะครับผมยังไงก็สูงสกอร์สูงคู่เนี้ยผมว่ายิงกันเยอะ 3-4 ลูกขึ้น แล้วก็ต่อด้วยนะเจ้าบ้านต่อไป 0.5 เลยนะครับผมเพราะว่าในตารางคะแนนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแข่งน้อยกว่าเอซีมิลานด้วยนะให้ต่อ 0.5 แล้วก็สูง 2.5 นะครับเหมือนกันกับเรอัลมาดริดเลยนะครับคู่นี้มาดูคู่สุดท้ายครับผมสเปอร์พบกับเชลซีนะฮะตารางคะแนนครับผมสเปอร์อันดับ 6 แข่ง 18 ชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิง 23 เสีย 20 มี 33 คะแนนเจอกับเชลซีอันดับ 2 ครับผมแข่ง 21 ชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 2 ยิง 45 เสีย 16 มี 43 คะแนนนะฮะ ถึงไม่ใช่บอลลีกแต่ก็เป็นบอลถ้วยแล้วครับมันก็อยู่ในลีกเดียวกันก็เลยยกมาเทียบนะฮะ Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดเชลซีชนะไป 3 เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งนะสเปอร์ไม่เคยชนะเชลซีได้เลยนะครับผม 5 เกมล่าสุดสกอร์สูงมี 2 เกมแล้วก็สูงแรกมี 3 ใน 5 เกมนะครับมาดูสเปอร์เจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะสกอร์สูง 2 ใน 5 เกมสูงแรกมี 4 ใน 5 เกมนะแฮนดิแคปต่อรองชนะแค่เกมเดียวนะฮะสเปอร์เกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 เกมและแพ้ไป 1 เกมนะสกอร์สูงมีทุกเกมนะครับแล้วก็สูงแรกมีทุกเกมนะครับสเปอร์เล่นในบ้านมาดู เชลซีทีมเยือนกันบ้างนะผม5นัดล่าสุดชนะ3เสมอ2นะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ3เกมเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1นะแล้วก็สูง3ใน5เกมสูงแรกมี4ใน5เกมเลยนะครับเกมเยือน5นัดล่าสุดของเชลซีชนะ2เสมอ2แพ้1นะล่าสุด2เกมนี้ชนะรวดนะครับผมชนะเบรนท์ฟอร์ดและชนะวิลล่านะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ2แพ้3สูง3ใน5เกมสูงแรกมี3ใน5เกมเหมือนกันนะกลับมาดูที่หน้าเว็บกันบ้างนะฮะทั้ง2ทีมนี่คือออกมาสกอร์เสมอนะครับผมแต่เชลซีจะน้ำน้อยกว่านะฮะแอดมินก็ยังมองไปที่เชลซีนะฮะให้รองที่เชลซีหรือไม่ก็ให้ใส่เสมอเชลซีดีกว่าเอาเป็นว่าแอดมินให้ใส่เสมอเชลซีและสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเกมด้วยนะเอาเงี้ยถ้าไม่ลุ้นต่อลุ้นรอง แอดมินแนะนำให้ไปที่สูง 2.5 ได้นะครับคู่นี้แล้วก็สูงแรกด้วยนะครึ่งแรกลุ้น1ลูก กด 0.75 ได้นะผมกลัวว่ามันจะยิงกันเร็วอ่ะผมว่ากด1ลูกได้นะน้ำเนี่ยยังไงก็มาแน่ๆ1ลูกไม่เสียมีแต่อย่าได้นะครับครึ่งแรกอ่ะแล้วก็สูงเต็มเกมก็ 2.5 ไปนะครับผมโอเคครับประมาณนี้นะฮะโอเคครับผมมาสรุปกันนะฮะคู่แรกเวสต์แฮมนอริชเวสต์แฮมต่อ 1.5 นะคู่ที่2บาร์เซโลนามาดริดมาดริดต่อ 0.5 สกอร์สูงก็ได้คู่ที่3อินเตอร์ยูเวนตุสให้ยูเวนตุสต่อ 0.5 สกอร์สูงได้เหมือนกันกับมาดริดเลยนะ คู่สุดท้ายครับผมสเปอร์พบเชลซีให้เป็นสูง 2.5 แล้วกันนะถ้าไม่ชอบสูงก็ไปกดเชลซีที่เสมอนะฮะเสมอเชลซีไปเลยนะฮะประมาณนี้นะครับกดให้ดูเลยแล้วกันนะ น้ำ 12.83 นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะใครอยากได้ทีเด็ดหรืออยากสมัครเว็บก็เข้ามาในกลุ่ม LINE แอดมินนะครับผมแจกฟรีทีเด็ดทุกวันนะแล้วก็ AIA Sport นะผมสนใจก็สมัครกันได้นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินมาวิเคราะห์บอลให้ดูอีกครั้งครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ